เมโลเมโล โดน โดนครับ โลอยู่ดอกตัวนี้ โดน โดน ใส่แค่เกตนะน่ะ ปาด นี่ครับ ลุยน้ำมาถึงไม้เด็ดของเฮาแล้วครับนาน่า ไม้ที่คลิปที่แล้วเฮายิงสอนสองไปเนาะครับ มาเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิมานอีกบ่ ว่าหัน ยิงอยู่ทางขึ้นนี่ครับ ตัวหนึ่ง ใหญ่เติบเลยครับ แต่ว่ามันหันหลังให้ก็เลยยิงบ่ถนัด บ่ถือซ้ำ น้ำขุ่นแห้งครับ มาแล้ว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  มาปุ๊บก็เจอเลย บ่โดนครับนั่นน่ะ ได้ ฝามีผด เพียบเลยอู้เป็นฝูง แต่ว่าน้ำขุ่น แน่บ่เห็น เออมือนั้นน้ำใสกิ๊บเลยครับนั่นน่ะมือนี้น้ำขุ่น เป็นหยังกับบ่ฮู้ โอ้ เพียบเลย แต่ว่าอยู่เลิกแล้วก็น้ำขุ่นครับกาบ่ถือเลยครับ ว่าหันกาหลอด หลอดก็หลอดเลยแสดงว่าปลาขึ้นสูงมือนี้ พอได้ลุ้นครับนานาไปตามกันต่อครับ กำลังออกมาครับ เป็นฝูงเป็นฝูงเป็นฝูง นี่แต่ตัวใหญ่ๆ ใส่สวยกำลังลอยมาหาเราตัวนึง ลอยบ่หยุดเลย โอ้ เขามาจูบปืนแล้วครับนั่นน่ะ อู้บ่อนเต็ม เหลือกยิ่งบ่ถือเลยครับ เดี๋ยวเอาตัวไก่ก่อนละกัน ตัวไก่ช้างมัน แต่ว่าเหลือแต่ตัวหน่อยตัวใหญ่มันไปเบิดละยิ่งเบิ่ง ใหญ่ขึ้นหน่อยตัวนี้ ถือครับบุ้งใหญ่ขึ้นหน่อย เอาไปก่อน ใส่สวยครับบ่ใหญ่บ่ใหญ่ ประมาณ สามสี่ขีดได้ น้ำมันตื้นครับตรงนี้ ปลาค่อนข้างระแวง ฝุ่นไปแล้วครับฝูงน่ะไม่ได้ เก็บได้เก็บไปก่อนครับนั่นน่ะ โอ้โหลูกดอกเพิ่นกินตำแห้งลูกดอก เล่ง เล่งกาโตเข่าท้องทุกโตเข่าท้องตลอดเลย เดี๋ยวจับให้เบิ่งครับนั่นนะ ขอให้ปลาเขาที่เขาทางแป๊บหนึ่ง ประมาณสามขีดคือว่าล่ะครับนั่นน่ะนี่ ใส่กระบอกใส่ซ้ำๆกระบอกครับ ผมถือว่าหมาแล้วครับโตซ้ำนี่นั่น แต่ว่ารุ่นๆซ้ำนี่แล้วก็เมโลนี่หลายครับแต่ว่าอยู่ไกล พูนอยู่ในป่าพุ่นแถบป่าพุ่นครับ เอาเบิดครับเก็บเก็บเก็บ ไปตามกันต่อครับนั่นน่ะ ฝูงปลาเขาครับนั่นน่ะ สองตัวอยู่นี่อีกฝูงนึงอยู่พุ่น แต่ว่าบ่ฝูงใดที่ตัวใหญ่ครับ สองตัวนี้ลงแล้ว เหลือฝูงพุ่นครับ มันคุ้นหนามันคุ้นแห้งครับฝูงพุ่น ผมเลยบ่ บ่หูเลยว่ามันตัวใหญ่หรือตัวน้อย ตัวมันซ้ำๆกันเบิดอโลด เอาตัวหลังละกัน โดนครับ ตัวงามกว่าหมู่แหละตัวหลังหมู่ใหญ่หรือน้อย มันมีสามตัวครับ ผมเหลือกยิ่งเบิ่งตัวหลัง โอ้ใหญ่อยู่ โอเคโอเครุ่นนี้ โอเคเลย จะเข้าตรงใด ตัวหน้าสุดอันน้อยครับตัวกลางกับตัวตัวตัวหลังนี่แหละเบิ่งเบิ่งใดกว่าหมู่ นี่ครับโอ้ ใส่ใส่สวยมาถึงกับใหญ่ครับนั่นน่ะ ผมสร้างแต่อันหยาเน่านี่แหละติดมาทุกรอบ หลายคัก ยิ่งเข้าปากนะนาย นี่ครับใส่ ใส่ซ้ำกระบอกครับยิ่งเข้าหัว ประมาณสองสามขีดได้ครับนั่นน่ะ นึกว่าใหญ่ครับเห็น อยู่เลิกๆคุณ แต่ว่าตัวหนาหน่อยครับ ก็เลยยิ่งมึงตัวหลังสุดเพื่อใหญ่กว่ามูวะ ก็ น่าจะรุ่นๆนี่แหละครับ เหลือแค่ เหมือนโดน เหมือนโดนนะผมว่า โดน เลิก อยู่ครับ ของพร้อมสักของยาเน่าอีกแล้ว โอ้ใส่สวย เลิกซ้ำไหนก็โดนครับลูกดอกไม้ เพิ่งถึงหมู่บ้านนะครับนั่นน่ะโอ้เข่าหลังเกือบบ่ถึก ลูกดอกเพิ่งมาผมก็เดี๋ยวเอาไปลองยิงสะโดล่ะครับ เข่าต่อขาดตะพืดตะพื้อ ผมก็เลย เออมายิงปลานิลเฮาดีกว่าครับยิงง่ายดี นี่ครับ มีแต่ใส่งามๆครับ ถึงว่าบ่ถึงโลอ่ะโอเคอยู่ซ้ำนี่ ใส่เก็บได้ครับ นี่ครับนั่นน่ะตัวดำมับเลย ปลาสองน้ำครับ นี่ ใส่สวยครับยิ่งเขา หลัง หลังหัว ลอยอยู่ในร่องครับหมานหมานหมานครับนั่นน่ะตามกันต่อผม ใส่บัวใหญ่ครับใส่สวยอีกแล้ว โดนครับโดนอาจจะโดนหัวมั้ง เล่งหัวบัวใหญ่ครับนั่นน่ะ เห็นตัวงามดีโอ้หน่อยก็ที่คิดครับ เสียดายบ่น่ายิงเลย หายมุนเบิด เก็บเบิดครับ ยิงแล้วเก็บยิงแล้วต้องเอาครับ คิดว่าสิใหญ่กว่านี้ นี่ครับใส่ ใส่ พอเก็บได้ครับมาถือครับไง ตาย ปลาโล ตายคาที โดนจุดน็อกครับนั่นน่ะ บ่ถึงโลหรอกประมาณหกเจ็ดขีด โอ้โหขาวโบ๊ะ ตายเลยครับ โอ้ เจ็ดขีดแปดขีดได้ครับนั่นน่ะเกือบโล โอ้ จุดนอกครับ หมานเท่ ดอกคนดีหลีครับนั่นน่ะมุดน้ำ โอ้ หนักตึงเลยครับ เทียบกับนี่ครับ เจ็ดขีดมีแท้ครับปลาตัวนี้ นี่ครับใส่ ปลาด มาสองตัวครับบางหันนี่ตัวหนึ่งหน่อยอยู่ทางหลังสัตว์ตัวข้างหน้าครับโอ้เลือดเลือด มันถือจุดตายครับนั่นน่ะขออภัยครับเลือดออก นี่ครับ เดี๋ยวผมขอปลาเก็บก่อนเนาะครับนั่นน่ะใส่นี่เลย ไง มานมานมานครับนั่นน่ะ เดี๋ยวตามกันต่อครับผม อ้วนตับเลยครับนั่นน่ะตัวนี้ไก่แห้ง ถือบ่เนาะไก่ปลานี่ ถือ เขาทองนังโป๊ะเออหนึ่ง โอ้เขาหัว ใส่สวยเลย อุ้ยดิน ไม้แตกไม้กูแตก อ้าวหลุด อ้าว ดอกหลุด โดนครับ ใส่สวย โอ้ไม้แตกเพิด โอ้ข้างแดงมาเลย ใส่สวย เกือบโลครับนาตัวนี้ เสียดายลูกดอกครับ ลูกดอกขาดตรงหันนี่ ผมนี่โคตรเซ็งเลย ลูกดอกที่เอามาเทซะด้วยครับหยิบหาเส้นอ่ะ อันนี้ที่ผมยิงนี่คือลูกดอกปกติครับ จักเส้นกับโหดคือกันครับลูกดอกเราอ่ะแม่นเบิร์ดครับแต่ว่า หยิบหาเส้นนี่คือลูกดอกที่ผมเอามาลองเทกับมินิเบิงเนาะ มันก็โอเคละครับ นี่ลูกดอกที่ยิงอยู่นี่สามสิบเส้นครับนานา หญ้าแห้งหญ้าเน่า อันหญ้านี่แหละครับมันเฮ็ดให้ลูกดอกเฮ็ดให้เสือกมืนพอเสือกมืนปุ๊บ เขายิงมันก็หลุดบาดนี้ บาดเขายิงไปแล้วโดนๆหลุดโบก โอ้ เดี๋ยวมันเพิ่นดิน นี่ครับใส่ เกี่ยวกับลูกดอก เกี่ยวกับนี่ลูกดอกสามสิบเส้นครับ หน่อยก็หาหน่อยก็ลูกก็หันหาเส้น ก็มันก็แม่นเบิดทุกทุกทุกเส้นนั่นแหละครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าผมบ่เคยเคยลองหยิบหาเส้นเนาะ เสียดายแห้งไปแล้วครับไปกับปลาเลยแต่ว่าคุ้มอยู่ นี่ครับมานมานมานตัวสวยครับ ยิ่งบวาดบไหวอีกแล้วครับนานามือนี้ปลา หลายแห้ง บ่ทนยิ่งหรอกครับปลานิ่นอยู่นี่ ไปเดี๋ยวตามกันต่อครับขออนุญาตปลดปลาก่อน ใส่สวยครับ อยู่ครับ โดนครับ บ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าใส่นี่สุดยอดแล้วครับ ใส่เครื่องโล่ครับ อู้ อู้สุดดาก บ่ถึงครึ่งดอกประมาณ อู้ตัวอ้วนนั่นน่ะเอ้ย ด้วยตายเลยผมมื้อนี้คันยิงเบิดมือ เอ้ย ขี้ยานี่ล่ะเอายากน้ำขี้ยานี่ครับนั่นน่ะ บ่ฮู้ว่ามันดิ้นถือกล่องเปื้อนเบิดบ่เนาะครับมาหาว่าหั่นนี่ ขอปลดปลาก่อน นี่ครับใส่นี้เลย สามขีดโดยประมาณครับนั่นน่ะ มานมานมานครับเบ็ดกล่องเบิดแล้วครับนั่นน่ะเดี๋ยวอีกสักสองโตสามโตนี่แหละครับเดี๋ยวผมจะไปสรุปผลงานร่วม ให้นานาได้เบิ่งเนาะครับนานาเพราะว่าเบ็ดกล่องเบิดแล้วคันถ้าอยู่นี่ยิ่งเบิดนี่สิบก้อนกับพ่อครับนานาหลายครับปลา แล่นไปแล่นมาอยู่ บึงนี่คนยิ่งหลายทำได้กับบ่เบิดครับนานาหลายแห้งอีหลี เป็นบึงเป็นร้อยสองร้อยไร่ครับนานาแล้วน้ำมันตื้นบาดนี้มันเป็นร่องเป็นปลาปลามันออกมาเรื่อยครับอีกอย่างเป็นสองน้ำมัน เขาออกบ่อกุ้งบ่อหยังเขา มานมานครับนั่นน่ะ โดนบ่วะ เอาโดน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  โดนครับนั่นน่ะ เมโลครับ กลางโตเลย นี่เป็นโตพิษท้ายครับที่จะท้ายให้นานาเบิ้ง บ่รู้ว่าเขาเลือกเขาตื่น เดี๋ยวผมลงไปเอาใกล้ๆ ใหญ่ครับนานาตัวนี้ใหญ่แฮง ไม้แตกช้างมันครับเข้าขึ้นแล้ว เพราะว่าต้นนี้ใหญ่ โลกว่าครับ ไม้แตกเลยครับนั่นน่ะยิ่งตัวเดียว ทะลุเฉย นึกว่าบ่ทะลุโอ้เสียดายไม้ กลับมาบังไว้คือเก่า ทะลุ บ่ถึงโลกว่าดอกครับนั่นน่ะ เวอร์ นึกว่าไง ประมาณโลนึงถึงโลขีดประมาณนี้แหละครับ แต่ว่า เป็นตัวปิดท้ายได้ สวยงามครับนั่นน่ะพ่อแล้วครับมือนี้ เมื่อยแห้งแล้ว พอแล้วครับสำหรับมื้อนี้ เดี๋ยว ไปร่วมกับผ่านซาแล้วก็ไปสรุปผลงานดีกว่าครับนั่นน่ะ แบกกล่องกับเบิร์ดนำ ไปครับนั่นน่ะ นี่ตัวสุดท้ายก่อนปิดกล่องครับผม มานมานมาน เดี๋ยวไปเอามาให้เบิ้งครับนั่นน่ะ เดี๋ยวขอติดกล่องให้ตรงก่อนครับ นี่ครับผม นี่ครับนาน่า บอกเลยว่า สิบสิบกว่าโลครับเดี๋ยว ผมบ่เดี๋ยวเนี่ยใส่มา ผมถือว่าแถวเนี่ยใส่มามันสิบ่หมานครับนาน่า นี่ครับ ผลงานลูกดอกของ นาเบิร์ดครับนาน่า ลูกดอกหยิบหาเส้นครับ นี่ครับ ใหญ่กว่าโตผมอีก เบิ่งแต่ละโตครับนาน่าผมเห็นเป็นสองพ่วงเลยนี่ นี่ครับ ประมาณสิบห้าได้ครับนั่นน่ะสิบห้าโล นี่เลยครับหมานบ่ครับนั่นน่ะ โอ้ สุดยอดบ่ครับนี่ครับกอง นี่ครับ เบิ่งเทียบกับมือผมครับหมานบ่ครับนั่นน่ะ ถ้าหมานฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนี่ครับ ผลงานของเจ้ามินิครับกับลูกดอก นี่ครับ ทุลักทุเลแน่เนาะครับ นี่ครับลูกดอก ยี่สิบห้าเซน แต่ว่าตัวนี้เป็นสามสิบเนาะเพราะว่ายี่สิบห้าผม เฮ็ดขาดไปแล้วครับ ฝากไว้นำครับลูกดอกยี่สิบห้าเซนของช่างเบิร์ดครับไม่ว่าจะเป็นสามสิบเซนสี่สิบเซนเปิ้นมีให้เบิร์ดครับเป็นหัวพอกมุดน้ำลึกแน่นอนครับนั่นน่ะ ผมการันตีได้เลย เดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปครับนั่นน่ะ ครับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วครับ จังใดก็ฝากนาน่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เพื่อเป็นกำลังใจนำครับนานๆจะออกมาเทื่อแล้วก็หมานแบบนี้ครับนั่นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะไปบ่ยิ่งชะโดกะกลับมาซ้ำนี่แหละครับเพราะว่าช่วงนี้ปลามันเริ่มขึ้นเนาะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามกันตลอดครับนั่นน่ะคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ปลาขึ้นดีบอจังใดก็ คุยกันได้ครับนั่นน่ะ จังใดกับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณนานาทุกท่านที่ รับชมมาจนถึงตอนนี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับนานาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ